แต่ก็ตกใบละร้อยได้
ใช่
โอเค งั้นผมขอเริ่มก่อนนะครับ
อ่ะได้พี่ ผมมีแผนจะไปเล่น deck อันนั้น deck ไอ้น้ำแข็ง
อืม โอ้เข้าท่านะ
เอาไปผสมบอ มันสีฟ้าผมคิดว่าไม่ลองเอาผสมคุดก็อาจจะลองเอาขุยนายฮอนไปผสมคิดว่านะ
อืม งั้นผมใช้เลือกตัวนับ ขัดไหมครับ
ไม่ครับ
อ่ะ เลือกจากไอ้เด็กแหละ เพราะว่าไม่มีตัวอะไรเลย เอ่อ ดรอปสี่ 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 เอ่อฮะ สองสองสองสาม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  เอ๊ะ ใส่อะไรมาบ้างวะในชีวิต เออ ผมเอาเป็นอะไรดี เออ เยอะละ ขอซื้อเนื้อผมเอาไปอินขึ้นครับ
อืม
แล้วก็ ทำอะไรอีกดี เอ่อ จ่ายสี่ครับ ฉัพพยาหน้าเกตลุง จ่ายสองครับ
มาแล้ว
แล้วก็ เอ่อ เอราหน้าเกตเขียวบวกเป็นพลังห้าครับ พลังห้าแล้วจบครับผม
อ่า สเต็ปเดิมเลยให้ตายน่ากลัวจริงๆ ผมใช้ความเป็นเดี๋ยวสอง
<chuckles> ครับผม เห็นคลิปที่ผมส่งล่าสุดไหม ที่มันเอานาคไปเป็นอะไรก็ไม่รู้ผมแบบ เฮ้ย
ผมยังไม่ได้ดูเลยวันนี้ผมส่งของเสร็จผมก็นั่งทำสีโมเดลพี่ดูดิ
คือคลิป อืม
มันไม่ได้แบบทำแบบแป๊บเดียวแล้วพี่แบบจะเสร็จแล้วอะดูดิ
ใช่ครับ งานละเอียดมากเลย สวย กัปตันคิดตัวผมชอบเหมือนกันเนี่ย
ใช่เนี่ยมัน
ตัวนี้ผมก็ชอบนะ สวยดี เท่ด้วย
กัปตันคิดแล้วคือแบบปืนอ่ะมันมาตอนแรกคือขาวแล้วผมไม่ได้ทำแค่สีปืนไงผมทำแบบ
อืม
ทั้งสีปืนทั้งลายอ่ะแล้วรูปืนแบบนี้ผมทำใส่สีหมดเลย
ครับ โอ้โฮ สวยเลยครับเนี่ย <chuckles>
แต่ยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกพี่เนี่ยไอตัวนี้ก็มาให้ผมวันนี้เลย เนี่ยผมต้องมานั่งแก้ฮาคิอะไรอีก
อืม อืม แชง แชงคูส โอเคครับ <chuckles> ยาวเลย <chuckles>
ลองทำสียาวๆ
อืม
นั่นแหละพี่ที่ผมบอกว่าทำไมผมนอนห้าตีห้าหกโมงเช้า <laughs> นี่แหละเหตุผล
แก้งานเลยนะครับ โอเคครับผม อา
นี่ น่าก็ไม่ได้ โอ้ยากนะเกมนี้แก้มือยากมาก
เรื่อย ๆ ครับ เรื่อย ๆ
สี่ห้าหกเจ็ดไม่พอสี่เจ็ด สอง
เนี่ย คอมโบอย่างน้อยก็ยืน ห้า แล้วครับ นี่ นี่ นี่แค่ ห้า แล้วก็เดี๋ยวติด ติดเวทสวมใส่อีก เจ็ด ปุ๊บ อ่า ได้แล้ว เอฟเฟกต์ทำงาน เพราะ
อ่ะผมจ่ายสี่
เพราะ
เปิดความสตาร์ท
ครับผม เพราะว่าผม ผมอะเห็นแววแล้ว ผมเห็นแววแบบ เฮ้ย เอ้ยนาคนี่ก็น่าเล่นนะพอผมลองดูบวกพลงบวกพลังเออเฮ้ยเข้าท่าแล้วเดี๋ยวไอ้ราชินีนาคมาไอ้ไอ้นาคเกตชมพูอะไรน่ะ ก็ใช้ใช้มาเป็นจ่ายค่าคอร์สได้ด้วยจ่ายค่าคอร์สอ่าพวกนาคหรือ
ครับ
ไม่ก็ อ่าฉับพยาไอ้ไม่ไอ้ โอริวันนี่ก็จ่ายลงฟรีได้เลยใช้แค่ใบเดียว
อืม เปิดแอดการ์ด
โอเค โอ้โห
ใช้เอฟเฟกต์แอดการ์ดครับเอา นาคฉัพพยามาคุม ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบแล้วก็อินเตะไข่
อ่าแป๊บนึงครับผมใช้หมอกับ เอ๊ะ ต้อง ใช้ใช้
มันอยู่ฝั่งผมนะพี่
ไม่ได้นะครับงั้นผมยังไม่ใช้แล้วกัน
ใช่มันอยู่ฝั่งผม
โอเคเตะไข่โอเค
ครับแล้วก็ทำลายฉัพพยา
โอ้โห โดโอเค
จากนั้นก็จบครับพลังอินกลายเป็นสี่นะพี่
ครับผม ห้านี่ครับเพราะว่าบวกกับไอ้คอนตักด้วย
อืมเออว่ะ พลังตัวมันบวกสองเป็นสี่บวกเป็นห้าอู้พลังเยอะอยู่ว่ะ
อ่าผมตัวหนึ่งครับผมแล้วก็ จ่ายสี่ครับ วิรุณหน้าเกตทอง
โอ้โห
อืม งั้นผมเอาวิรุณตีกันเลยครับใส่อิน เอ้ย ไม่ได้นะครับงั้นเปิดหน้าต่างครับ
โอเคครับ
แล้วก็ วิรุณตีเข้าไรครับ
ครับ
เอราหน้าเกตเขียวตีเข้าไรครับ จบเลยครับผม
ผมใช้เอฟเฟกต์แล้วจะซุยก่อนไปลงมาที่เดิมแล้วก็สอนแนมให้โชว์ก่อนโชว์ก่อนบนมือมี
ครับผม
หนึ่ง ตัวสอง
ครับผม
แล้วก็ เอฟเฟกต์ของ นี้สอดแนมห้า
อืมพอแทน โอ้โหเฉาเหม็น เกมนี้น่าจะยาก
อ่ะผมเอาทอมเมนขึ้นมือ
งั้นผมเปิดก่อนไว้เลย หมอมาแล้วผมล็อกใส่วิรุณหน้าเกตทอง
โอเคพี่ กูรักษาหน้าเก็บทองชั่วชีวิตเลยรุ่นเนี้ย
ไม่ได้ครับ <laughs> เห็นคอมโบแล้วไม่ได้เลย อินอินนี่ลงฟรีใช่ไหมครับ
ครับเอฟเฟกต์รัตทุย
โอเคครับ
จ่ายสองอัญเชิญน้องขัดไหมครับ
อ่าไม่ครับ
โอเค ผมเอา น้องเตะไข่ก่อนขั้นแรก้
โอ คือตีไม่ได้เตะใครครับ
ผมเอาอิน อินเตะไข่ต่อ แล้วก็ทำลายน้อง
โอเคครับ อืม อ่าผม บนมือมีใบเดียวจบแล้วนะครับ
ยังครับเดี๋ยวผมคิดกันคิดอะไรแผงๆกันตอนนี้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จบครับจบจบ
<laughs> ผมจั่วสองครับแล้วก็
ห้า
จากไลท์อีกหนึ่ง แล้วก็ มีมีจังสอดแนมห้าใบ อุ้ย อ่า อ่า
แต่หน้าจอเรื่องเนี้ย
อ่ะผมเอานี้ขึ้นมือ ที่เหลือลงใต้เด็ก ฮึบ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 หืมแต่การดดีไปหมดเลย อ่า ตั้งก่อน แล้วก็ แปะแลนครับ พลังห้าเท่ากันแล้ว แต่ผม จ่ายอีก สามครับ ขาดไหมครับ
ไม่ครับ
ผมใช้บีมด้วย ทิ้งหนึ่ง ยิงใส่อินเลย
โอ้ยัดสามเลยยังวันนี้
ใช่ครับ อย่าไปรอ ให้โอกาสเสียเปรียบ โอเค จบเถอะครับผม
อ่ะจัวหนึ่งก่อนเอฟเฟกต์วูดเอาเป็นเจริญขึ้นมือ
ครับผม
แล้วก็เอฟเฟกต์พ่อแท่นสอดแนมห้าหาคอนสตั๊กเอ้ยหนึ่งสอง
อืม
สามสี่ห้าไม่มีลงใต้เด็ก
ไม่มี โอ้ การ์ดดีๆลงใต้เด็กหมดแล้ว
แต่มีเรื่อง
<chuckles> การ์ดดีๆลงใต้เด็ก
เอาเรื่องเสียบแบบโอเคได้อยู่เฮ้ยเซ็งว่ะเจริญ
<chuckles>
อีกสอง
อ่าครับผม
มันก็คงจะไม่มีทางเลือกแหละสี่คิดก่อนอืมโอ้ได้วะอ่ะอัญเชิญแบงค์
ครับผม
จ่ายสี่
ทองเหม็น
อืมไม่ได้ว่ะไม่ตายอ่ะจ่ายหกครับ
หือ
อัญเชิญสองใบ
อืม
ผมเอาควายตีใส่หน้าไอ้เจ็ดเขียวก่อนครับ
อะ หน้าเกตเขียว อ่าโอเคครับ
ครับแล้วก็เอาควายกลับมาสวมตัวนี้ปั๊บ
อืม
ตัวนี้พลังสี่ตีไปก็เป็น
แปดสิบ
ห้าหก แปดถ้า
เพราะว่ามันผมถ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมคำนวณครับ
มันบวกสองไม่ใช่เหรอครับ อ่า ถ้าเป็นบางระจันอ่ะ
สี่
เป็นสิบ
ห้าหก
สิบเอ็ด
เจ็ดแปดเก้า
ถึงไหมครับ หกแปด
เดี๋ยวผมนับแป๊บ
เก้า เก้าเก้า
สี่
ใช่ไหมครับ
สี่บวกแลนเป็นห้าควายอีกสองก็เป็นเจ็ดถ้าตีอีกก็บวกสองเป็นเก้า
โอเค เก้า
เฮ้ยถูกไหมวะผมนับแป๊บ
ถูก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  ถูกครับ ถูกครับ เก้า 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 ใช่แล้ว
ห้าหกเจ็ดอ่าสี่บวกสองเป็นเก้าถูกแล้วเก้าผมเอาแบงค์โอ้พลังแม่งสี่หมดเลยวะเอาเก้าตีใส่ลากตัวฝั่งซ้ายก่อนครับซ้ายก่อนแล้วกัน
หน้าซ้ายโอเคครับ
ครับจากนั้นก็จบเลย
จั่วสามครับ อืม จ่ายสี่ครับ พลังเป็นห้า หก หกเป็นเก้า
อืม
ตีใส่ทองเหม็นก็เลยครับ
ใช้เอฟเฟกต์แลนครับโลกมนุษย์เอาแบงค์รับแทน
เอ๊ะ มันจะติดให้ อ๋อให้ทุกตัวเลยใช่ไหมครับ
ใช่พี่คอนสตั๊ก ทุกตัวได้รับโล่มนุษย์และความสามัคคี
อืมผมก็ลืมวันนี้ตีก่อนอ่างั้นก็จบเถอะครับ
จั่วหนึ่งไอ้ยจั่วสองบนมือมีหนึ่ง
สามเจ็ดแปดโอ้โหโดนตีนี่น็อกเลยเนี่ย
พลังเท่าไหร่นะครับนาคนาคตัวนั้น
ตอนนี้เหลือแปดแล้วครับ
แปดตัวนี้เก้าตีครับ
สี่ โอเคครับ
ตัดไปก่อนเลยแล้วผมก็ จบครับ
ตัวสามครับ อืม ใส่ให้วิรุณครับแล้วก็ บีมยิงใส่ครับ
ใช่ครับ
เออเฮ้ งั้นผมไม่ต้องทิ้งถูกไหมครับ ตอนนี้ก็ สามเจ็ด
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใช้พี่ใช้มันก็ต้องทิ้งหรือเปล่าพี่ใช้ปุ๊บแล้วก็ใช้เลยใช่พี่
ทิ้งไว้ครับ อ่า โอเคครับทิ้งก็
ใช่ของ
ตอนนี้พลังนอนอยู่ก็มีเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้พลังนอนมีอยู่ตัวมันก็สี่ห้าหกเจ็ดมีเจ็ดครับ
ถ้าตายคู่ก็ได้นะครับเอ๊ะไม่ผมตีใส่แลนไอ้ใส่ไอ้คอนดัก
โอเค อู้
เพราะว่าจะตายหมดเลยโอเคจบเลยครับ อืมเกือบลืมชอบลืมไอ้คอนดักเนี่ย
มือหนึ่งจัวหนึ่ง
ครับผม
อืมเล่นไม่ได้เลยเว้ยให้ตายเหอะแกหนึ่ง โอ้โหเราก็สาหัสแล้วด้วยดิ อ่ะผมยอมจ่ายผมทิ้งเลยจ่ายสามอันเชิญอิน
ครับผม
อืม พลังเยอะซะด้วยพ่อหนุ่มคนนั้นจบครับ
อ่าบนมือไม่มีนะครับจั่วสาม โอ้ความเจริญครับขัดไหมครับ
ไม่ครับ
โอ้โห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  สาหัสแล้วใช่ไหมครับตัวนี้
ครับสาหัสแล้ว
เราจ่ายเล่นเจ๊กดีกว่าอ่ะผมจ่ายห้าครับ ลงเจ๊ครับ
ไม่เค้กบ้างให้ตายเหอะติดตรงตังไว้พร้อม
<laughs> เจ๊กตีใส่ครับ ดิดมือด้วยครับ
บนมือไม่มีครับ
มีไหมอ๋อโอเคไม่มีงั้นวิรุณเกียรติทองปิดครับ
อุ้ยยาก
โอ้ย
ตาย
คอมโบเริ่มติดละโอเคโอเคครับโอ้กำลังดีเลย
ได้แค่สามไรขอเปลี่ยนเด็กนะพี่
ได้ครับผมก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน
มันเอาไม่อยู่ไงมันต้องไปนั่งคิดอีกว่าเอ้ยมันขาดอะไรวะแต่ว่าเท่าที่ผมนั่งคิดนะ ตัวยืนมันก็มีนะแต่ว่ามันต้องใส่ตัวยืนที่ไม่ใช่บางระจันนะมันถึงจะอยู่
ดรอปสี่ ที่ผมน่าสนใจผมว่าจ่ามะนาว work ไหมครับ สาสามัคคี
มันก็ไม่ซีเรียสพี่
มันมีมันมีสามัคคีให้พร้อมไหมครับเรื่องของเรื่อง
ผมผมคิดใบหนึ่งออก ถ้าสมมุติว่าจุติพรมได้ไหมพรมขึ้นมือปุ๊บจุติพรมได้ไปนารายณ์เตะไข่เพิ่ม
ใช่ อ่า
ก็คือเราเราเรายอมทิ้งนารายณ์เตะไข่จ่ายคอนหรือทำอะไรก็ได้ แล้วก็รอแม่งจุติผ่านเลยผ่านใน ผ่านทูบไปเลยจุติผ่านทูบเลยต้องจ่ายคอส
ครับผม อืม
เนี่ยที่คิดออก เพราะว่าถ้าจะมารอโอลิวันยืนผมว่า deck นี้แม่งไม่ไม่รอด
จริงครับ
มันไม่ขึ้นนะพี่
โอ้
มันเล่นมามันไม่ขึ้นสักตาเลยโอลิวันนะ
<chuckles> จริงโอลิวันเป็นโอ้โหดีหน่อยของผมยังพอขึ้น นึกว่าจะไม่ขึ้นแล้ว
แต่มันก็มีใบเรียกแหละมันมีใบเรียกแต่ว่าผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยคุ้มเพราะว่ามันทิ้งสอง ทิ้งสองไม่พอเรารีมือไม่ทันด้วยประเด็น
ครับผม
นานถึงวันที่สิบห้าสิบหกจังเว้ยผมเลยอยากเล่น deck พี่หน่วงเราไม่มี deck เล่นตอนนี้นะ
ใช่ครับผมก็อยากจัดบล็อกพี่หน่วงฮะ สั่ง pre-order ไว้แล้ว
เอาง่ายๆผมคิดอยู่ผมเอาง่ายๆผมกลัวตอนนี้นะคือถ้าพีไปสองสองตั้นรวดเดียวอะแล้วสมมติว่าขายออกมาไม่ได้ถึงสองหมื่นนะโอ้โหแม่งตายเลยนะเว้ยพี่นี่ Shopee บีบหัวสองหมื่น
อืม โอ้โหเอาเรื่องนะ
สาหัสเลยผมก็เลยไม่กล้าไงแบบหมื่นเดียวเราก็แบบ กั้นอกกั้นใจแล้วไงเพราะว่ามัน นั่นแหละ
ครับผม
ถ้าแบบ ถ้าแบบขายขายวันที่สิบหกออกแล้วมันไม่ขาดทุนนะ วันที่สิบเจ็ดผมสั่งของต่อเลยอีกตั้นหนึ่งมาให้เล่น
อืม
จริง
ประมูลประมูลก็ ผมว่าตัวชูราคาเลยนะผมว่าเพราะว่าคนมันก็แข่งกันประมูลอะ
ๆใช่เพราะว่าผมกะที่แบบ
แล้วมันเป็นช่วงการ์ดการ์ดออกมาใหม่ๆด้วยการ์ดออกมาใหม่คนเขายังแบบยังไม่รู้เลยครับอ้าวเฮ้ยเฮียกูอยากได้อะต้องแบบประมูลแข่งกันอะ
ใช่ ใช่ เพราะว่าผมผมอ่ะไม่สามารถไปวางขายสู้พ่อค้าคนอื่นได้หรอกเพราะว่า ผมสู้เขา